บ่อน้ำนี่ก็เพิ่นกักน้ำไว้พี่น้องเพิ่นตันน้ำไว้ให้เด้ตันน้ำไว้แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นอ่างเนาะมื้อนี้บ่าวนูนเพิ่นสิไปอันเฮ็ดอันเฮ็ดก๊อกน้ำเฮ็ดก๊อกน้ำใหม่ต่อน้ำใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดให้มันใหญ่ๆเพิ่นว่านี่ล่ะมันจังทันไซเพิ่นว่าเดี๋ยวว่าเพิ่นก็สิไปนำเพิ่นนั่นแหละไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดไปเดี๋ยวบ่าวนูนเพิ่นสิไปแปลงน้ำพี่น้องทีแรกว่าสิกินข้าวซะก่อนแล้วจังสิไปแปลงแต่ว่าไปแปลงผู้เดียวกันแล้วเราว่าไปบ่าวเพิ่นสิพาไปเบิ่ง
ฟันนี่เข้าเครื่องมันอ่อน
อืมมันมันเข้าคักแต่ฟันไม้ใหญ่บ่ได้เออมันอ่อนแต่มันคมอยู่น้ำมันขาดน้ำมันหมดน้ำแห้งก็เลยได้ย้ายลงมาอยู่ที่ลงมาอยู่ลุ่มเนาะบ่อน้ำนี่ก็เพิ่นกักน้ำไว้พี่น้องเพิ่นตันน้ำไว้ให้เด้ตันน้ำไว้แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นอ่างเนาะ
เออเฮ็ดอ่าง
อืมเฮ็ดมันเป็นอ่างมันจังได้ใช้ง่ายเนาะ
เออง่ายลง
เอออาบง่ายแต่เก่านี่สิเป็นน้ำแบบบ่ได้เป็นอ่างเป็นหนองนะนี่แล้วเอาหินมาตันนี่นะเอาหินมาตันไว้หินมาตันไว้เอาเอาขี้ดินไปถมมันก็เลยเป็นอ่างเป็นหนองแบบนี้นี่แหละพอได้ใช้เนาะล้างหน้าล้างตา
ล้างตาล้างตา
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นน้ำล้างหน้าล้างตาล้างมือล้างหยังแต่ว่าน้ำกินแล้วสิอยู่เทิงพุ่นได้พี่น้องไอ้อยู่เหนือพุ่นน้ำกินมื้อนี้บ่าวนูนเพิ่นสิไปอันเฮ็ดอันเฮ็ดก๊อกน้ำเฮ็ดก๊อกน้ำใหม่ต่อน้ำใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดให้มันใหญ่ๆเพิ่นว่านี่ล่ะมันจังทันไซเพิ่นว่าเดี๋ยวว่าเพิ่นก็สิไปนำเพิ่นนั่นแหละไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดตัดไม้ไผ่เนาะน่าสิเป็นตัดไม้ไผ่แล้วก็มาเฮ็ดกระบังไม้แล้วก็ต่อลงมา
แปลงน้ำดีก่อน
แปลงน้ำละ ถ้ากิน
ไปเดี๋ยวบ่าวนูนเพิ่นสิไปแปลกน้ำพี่น้อง ทีแรกว่าสิกินข้าวซะก่อน แล้วจังสิไปแปลงแต่ว่า ไปแปลงบุเดียวกันแล้วเราว่าไปบ่าวเพิ่นสิพาไปเบิ่ง สิเฮ็ดแบบใด โอ้เขาเจ้าย่างไวได้ย่างน้ำอัน ย่างน้ำพุนี่ ย่างลิบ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 ไป นกกดหลายเนาะ นกกดฮ้องปูดปูดปูดอยู่พี่น้อง <laughs> หลายตัวขนาดเลย ตัดไม้ไผ่บ่
น้ำออกลุ่มหลายหดน้ำ
เออมันออกทางลมหลายมันก็เลยบ่ใหญ่เนาะ
อืม
เฮ็ดสูงๆบัดนี้
ชุบไหนวะ
ต้องต่อยาวๆค่อยว่าเนาะต้องต่อไปทางพ้นบ่ มันจังสิสูงต่อไปหั่น
ก็หัน
อืม นี่ต่อไปนี่พี่น้องเอ้ย มาใกล้สิหีดนี่มันจังสิได้สูงแน่ อันนี้มันต่ำโพด มันมันตรงยากมันบ่วิดอันคุ เคลียร์ให้มันเป็นแปลนได้
การลง
โอ้ตัวนี้เป็นน้ำเป็นหูเลยเนาะ บ่อนกินน้ำมันมันออกมาจากหูเลยบ่ได้เป็นน้ำไหลน้ำทานพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำไหลมาจากหูได้ นี่
ก็เริ่มค่อยๆสำเนียกเลย
อืม ไปตัดไม้ไผ่แบบนี้เนาะ
ไม่เอา
ผ่าเครื่องแม่นบ่ได้ผ่าอยู่บ่
พอได้มุมมีผักกุด
เออเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดอะไรเนาะเอ้า
ผักเนี้ย
เอาต่อกันเอาเนาะต่อกันเอา
ผ้านี่เข้าคักอันนั้นมันอ่อน
อืมมันมันเข้าคักแต่ฟันไม้ใหญ่บ่ได้
มันใหญ่บ่ได้
เออมันอ่อน
อ่อน
แต่มันคมอยู่
อืมมีหอยบ่หอยลุมอยู่บ่
ฮอดอยู่บ่ฮอดอยู่ดอก
ลงมากันเลยเนี่ยเขาได้ค่าค่าอีกแล้ว โอ้หลังขึ้นได้สติ
น้ำอยู่เทิงบ่อนที่บ่าวเพลินเคยไปก่อนหน้านั้นเนาะคลิปก่อนๆของพี่น้องที่พี่น้องได้เห็นน้ำมันขาดน้ำมันหมดน้ำแห้ง
น้ำบดน้ำแห้ง
ก็เลยได้ย้ายลงมาอยู่พี่ลงมาอยู่ลุ่มเนาะอยู่ลุ่มยังพอใส่น้ำอยู่เพิ่นสิอยู่ตามน้ำได้เนี่ยเพิ่นเฮ็ดแบบนี้หางรินน้ำแล้วเนี่ยไว้ใส่น้ำอันนี้เป็นน้ำกินตัวนี้
นี่เราใส่อาบน้ำ
ไปไปเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาบัดนี้แล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอ่างน้ำรินเฮากันแล้วละเราสิเมื่อบัดนี้เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินข้าวกินน้ำเนาะนี่คนป่าโดยท่องแท้เลยล่ะนี่พี่น้องเอ้ยอากาศก็สิหนาวๆเด้อากาศอยู่นี่เย็นเบิ่งแต่ละคนใส่เสื้อแขนยาวเด้บ่าวเพลินก็ใส่เสื้อแขนยาวอากาศเย็นอยู่ในป่าเนาะย่างไวขนาดเลยผมย่างรีบๆๆไปบ่าวเพลินตามตามกวนบ่ทัน ข้าวเป็นอะไรเนาะข้าวสุกแล้วบ่
สุกแล้วอัดเทื่อนึง
สุกหวดนึงแล้วเนาะ อันนี้เป็นหวดที่สองพี่น้องเอ้ยอันอันนี้นี่บ่แม่นข้าวอันที่บ่าวเพิ่นนั่นเอามาให้เพิ่นเด้ออันนี้เป็นข้าวบ่าวเพิ่นเอามาเองเอามากินเอง อืมเราเอามานึ่งบ่ได้เอาข้าวนำบริจาคมานึ่งได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นได้บ่แม่นแบบนั้นบ่าวเพิ่นถึงว่าบ่าวเพิ่นสิมาเอาของมาบริจาคแต่บ่าวเพิ่นก็บ่ได้กินข้าวอันของบริจาคเพิ่นได้เพิ่นบ่าวเพิ่นก็เตรียมมาเองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองแล้วก็ของที่ซื้อมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นอันนี้ อันนี้เป็นสาวฟาร์มสาวฟาร์มเป็นตากล้องให้บ่าวเพิ่นบางเทื่อกับเพิ่นก็เป็นตากล้องมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดกินมื้อนี้บ่าวเพิ่นก็เลยจับกล้องเองพี่น้องเอ้ยกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันนี้นี่เฮาเสียดหยังสาวฟาร์ม
ทอด
อันนี้สิทอดเอาเนาะ
แม่น
เฮาเฮาสิมีทอดอันนี้แล้วก็เฮ็ดหยังอีก
กับทอดไข่ให้เพิ่นเบิ่ง
อ๋อทอดไข่เพิ่นเบิ่งว่าต้องเฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะเพิ่นจังสิเฮ็ดกินเป็นเพราะว่าเผาตองเหลืองนี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังบ่เป็นเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นแต่ต้มต้มเอาเนาะแล้วมื้อนี้มื้อนี้เราสิทอดให้เบิ่งทอดไข่คั่วไข่ให้เบิ่ง
ที่แรกว่าสิปิ้งอันนี้นี่แต่บ่มีถ่าน
เออ
อยู่ป่า
แบตหมดแล้วเนาะเงียบบัดนี้ <laughs> เปิดเพลงฟังบ่ได้ละแบตหมดพี่น้องเอ้ย
แดดออกแล้วก็มี
เออ
นี่จากหน่อยสามแล้ว
เออเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นได้อันนี้นี่แหละมา พอได้ใช้เนาะพอได้ซักพอได้ไต้ฟืนไต้ไฟ อันนี้ก็เหลือน้อยหนึ่งอันนี้ก็ได้เฮาก็สิเอามาอุ่น อุ่นใส่ถ้วย แล้วก็สิเอาหม้อนี่แหละเป็นหม้อทอดไข่เพราะว่าหม้อนี้เป็นหม้อใหญ่แน่ก้นใหญ่แน่โอ้มาละอ่องลูกมาละอีจอมกับอีแต๊ดเด้กำลังมาเนาะอืม